เอามากันอีกแล้วจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล พ่อแม่พี่น้อง ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ เสียงแจ้วแจ้วมากันอีกแล้วจ้า พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องแม่จ๋าพาเพลิน Hello everyone, welcome to my channel แม่จ๋าพาเพลินนะคะ เราก็พาทุกท่านทุกคนนะคะ มาดูของสวยๆ งามๆ บรรยากาศสวยๆ กันอีกแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ ประเทศเดนมาร์กนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านทุกคนนะคะ มาทางตอนเหนือของเดนมาร์กนะคะ ประเทศเดนมาร์กก็เป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่มีกังหันลมเยอะมากเนาะนะคะ ในที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นในทางตอนเหนือของประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็เป็นบรรยากาศสวยๆ นะคะ ทางตอนเหนือก็จะมีเป็นเลียบเลาะชายทะเลนะคะ เลียบเลาะชายหาดซะเยอะนะคะ ดังนั้นกังหันลมก็จะเยอะนะคะ เขาใช้ไปผลิตกระแสไฟ ไปผลิตเป็นพลังงานอะไรต่างๆ เนาะนะคะ ก็เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะ สวยๆ เลยค่ะ